ขนาดว่าเราเนี่ยไม่ต้องควบคุมเลยฮะคุณผู้ชม วางรีโมทกับพื้นนะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับสามารถที่จะบินได้เองที่เห็น hop นิ่งๆเนี่ยเป็นจากระบบโปรแกรมของตัวของเฮลิคอปเตอร์นะครับบินได้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับของแท้จากร้านของเราที่เดียวเท่านั้นสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com นะครับเป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับนะฮะแน่นอนนะเจอกับเรานะครับจะต้องมีสินค้าเด็ดๆนะแนะนำให้กับคุณผู้ชมเอาไปเล่นกันอย่างแน่นอนนะครับวันนี้สุดพิเศษเลยทีเดียวนะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็น ซี ศูนย์ สาม สอง นะครับ Huey นะฮะรายละเอียดของ Huey ตัวนี้ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ในแนวของกู้ภัยและก็แนวค้นหาตัวลำเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งนะฮะจะมีระบบการทำงานเหมือนจริงนะด้านของโรเตอร์นะครับการเคลื่อนที่เนี่ยจะเป็นลักษณะของการบิดใบพัดนะฮะ รายละเอียดเนี่ยดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น fly bar ด้านบนนะฮะที่ออกแบบมาได้สมจริงมากๆเลยนะฮะพิเศษนะฮะด้านล่างนะฮะจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นที่มีระบบเซ็นเซอร์ล็อกตำแหน่งการบินด้วยทำให้ Huey ศูนย์ สาม สองเนี่ยบินง่ายแล้วก็บังคับง่ายสุดๆเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นการบินสู้ลมนะฮะแล้วก็การบินผจญภัยต่างๆถือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่น่าเล่นแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอยากมีไว้เก็บสะสมเป็นอย่างมากก็เรียกว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์หนึ่งในรุ่นที่มียอดการเก็บสะสมสูงสุดนะครับตัวนี้มาเป็นมอเตอร์ brushless นะครับคุณผู้ชมครับการทำงานนะฮะแล้วก็ มีไฟมาให้ด้วยนะครับไฟ ด้านข้างเนี่ยเป็นไฟสีแดงนะครับทั้งแล้วก็สีเขียวนะมีให้พร้อมเลยทีเดียวนะฮะมากับชุดรีโมทนะครับที่พร้อมเล่นเลยทีเดียวฮะในคู่มือนะฮะก็จะมีตำแหน่งของรีโมทต่างๆนะครับปุ่มไหนอะไรยังไงฮะแล้วก็แบตเตอรี่ของเขานะครับก็จะมีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็มีขายให้ด้วยนะครับก้อนหนึ่งก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะเป็นใบพัดสำรองนะครับคุณผู้ชมแบบหนึ่งชุดแล้วก็ตัวชาร์จ ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฟินนะฮะแล้วก็ไขควงมีประแจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใบพัดสำรองหลังให้ด้วยนะฮะมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยแล้วก็มาด้วยตัวรีโมทนะครับออกแบบมา อ่ากระชับมือนะครับตัวนี้ก็จะมี speed นะฮะความเร็วสามระดับด้วยกันฮะความเร็วสู้ลมนะครับตัวนี้เป็นตัว stop คือหมายถึงว่าเป็นตัวหยุดใบพัดฉุกเฉินนะครับ auto take off แล้วก็ auto landing นะครับก็มีให้ครบเลยฮะตัวนี้มีปุ่มตีลังกาด้วยนะฮะรุ่นนี้เป็นหก channel นะครับสามารถที่ตีลังกาหงายท้องได้ด้วยตำแหน่งของการใส่แบตเตอรี่จะใส่ที่ด้านล่างของตัวลำนะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นตัวเปิด ตัวนี้ เปิดสวิตช์นะครับคุณผู้ชมครับ เปิดรีโมทนะ ดันคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะอยู่กระพริบนะฮะตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบบินนะครับคุณผู้ชมครับไปลองบินกัน หลังจากที่เราเสียบแบตเตอรี่แล้วเปิดรีโมทแล้วนะครับเราก็มาปรับ speed นะฮะ ตอนนี้เราจะขอบินเป็นโหมดสามนะครับเพื่อให้บินสู้ลมแรงๆได้นะครับการสตาร์ทก็ฉีกมือออกนะครับ บิน กด auto take off ก็ได้นะครับจะไม่ว่าจะเป็นขึ้นด้วยมือหรือขึ้น auto ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นการทดสอบบิน ซี ศูนย์ สาม สอง Huey นะคุณผู้ชมครับบินได้นิ่งมากๆนะฮะตัวนี้นี่ครับคุณผู้ชมครับเราสามารถปล่อยรีโมทบินได้นะครับเฮลิคอปเตอร์จะอาศัยเซ็นเซอร์นะครับที่จับอยู่กับพื้นนะครับทำให้ เฮลิคอปเตอร์นั้นบินนิ่งโดยที่เราไม่ต้องควบคุมนะคุณผู้ชมครับ เราจะลองทดสอบวางรีโมทนะฮะ สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับบินโคตรง่ายนะ บินง่ายสุดๆเลยทีเดียว เนี่ยฮะบินโดยที่เราไม่ต้องบังคับนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะเราวางรีโมทไว้กับพื้นเลย เรียกว่าสุดยอดจริงๆกับศูนย์สามสอง HUEY นะบินอย่างนี้เลยนะ รอดดีจัดมากนะ brushless ตัวหน้านะคุณผู้ชมครับ โอ้โห เราจะลองมาทดสอบบินนะครับดูคุณภาพของเขานะครับว่าจะ ยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณภาพนี้มีที่เว็บไซต์ของเราเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะเราทดสอบบินนะครับ โอ้โหคันนิ่งจริงๆครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์ที่มีคุณภาพสูงมากนะครับที่เห็น hover นิ่งๆเนี่ยเป็นจากระบบโปรแกรมของตัวของเฮลิคอปเตอร์นะครับที่ติดเข้ามาภายในนะฮะ เราได้ทำการมาถ่ายทำวิวสวยๆนะฮะให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะ เนี่ยคุณผู้ชมครับบินนิ่มๆช้าๆนะฮะสวยๆนะการทดสอบนะคุณผู้ชมครับมือทางซ้ายนะฮะถ้าเรากดลงนะคุณผู้ชมครับเฮลิคอปเตอร์จะจะลงนะฮะความสูงจะลงนะฮะกดลงนะฮะ ถ้าเราดันขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเฮลิคอปเตอร์จะสูงขึ้นนะครับเนี่ยฮะทางด้านซ้ายนะฮะ ส่วนทางด้านขวานะครับ ถ้าเรากดมาทางซ้ายนะฮะเครื่องบินจะแถข้างไปทางซ้ายนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนมือทางขวานะก็แถกดขวาก็จะแถขวานะครับ ถ้าเรากดไปข้างหน้านะครับเฮลิคอปเตอร์จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยแบบนี้ แต่ถ้าเรากดมาหาตัวเรานะเฮลิคอปเตอร์จะถอยหลังมานะครับนี่นะฮะ เรียกว่าบังคับได้ง่ายมากๆคุณผู้ชมครับมือใหม่ๆก็เล่นได้นะเดี๋ยวเราจะลองลองทดสอบบินเดินทางนะคุณผู้ชมครับ อ่า อ่าเดินทางนะฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหสวยงามจริงๆครับโอ้โหสวยงามจริงครับในราคาแค่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ แต่ก็บินได้อย่างนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับสวยๆอย่างนี้นะฮะ โอ้เร็วมากๆนะคุณผู้ชมครับความเร็วนะฮะคุณผู้ชมครับทดสอบ โอ้โห เป็นร้อยเหมือนกันครับ นี่ฮะเราทำการบินสูงๆดูนะ รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวที่จะแบตเตอรี่อ่อนนะครับ เขาจะส่งเสียงเตือนที่รีโมทนะมานะครับกรณีที่แบตเตอรี่อ่อนนะ โอ้โหปีปาดมากครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถจะกดปุ่มตีลังกาได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเพียงแต่ดันปุ่มทางซ้ายมือขึ้นขึ้นนะ นี่โอ้โหสุดยอด ตีลังกาได้ด้วยนะฮะ automatic เลยนะคุณผู้ชมครับ
การันตีบินได้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับของแท้จากร้านของเราที่เดียวเท่านั้น
เรียกว่าเล่นได้ทุกทั้งหลายแบบนะฮะทั้งรูปทุกแบบรูปแบบเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นบินทั่วไปหรือจะบินโชว์ อย่างนี้นะคุณผู้ชมครับ สุดยอดคุ้มค่าเงินจริงๆครับคุณผู้ชมครับกับ HUEY นะ โอ้โหน่าเล่นมากครับ
ระยะการบินนะครับสิบห้านาทีสบายๆครับรุ่นนี้เรียกว่าประหยัดพลังงานสุดๆนะครับเป็นมอเตอร์
แบบเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
brushless นะครับการทำงานจะมีการสูญเสียน้อยมากครับ
เนี่ยมาที่สวยเลยนะฮะ คุณผู้ชมนะที่สนใจนะฮะ อยากจะได้ HUEY ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะติดต่อกับเราเข้ามานะครับบินแบบปล่อยมือได้เลยนะตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับผู้ชมที่เล่นไม่ค่อยเก่งก็กดตัวล่างได้เลยครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะเครื่องเขาจะลง auto นะคุณผู้ชมครับไม่แพงนะฮะราคานี้เป็น brushless อีกด้วยนะคุณผู้ชมครับพร้อมรีโมทนะแล้วก็แบตเตอรี่ชาร์จนะชาร์จครั้งหนึ่งก็สิบห้านาทีสบายๆทีเดียว วันนี้จากกันไปก่อนครับ สั่งซื้อเข้ามาครับสวัสดีครับ บินได้ผลการบินที่ดีมากๆนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะบินความเร็วสูงๆนะฮะบินสู้ลมบินตีลังกาก็ถือว่าน่าเล่นเป็นอย่างมากคุณผู้ชมครับราคานะฮะพร้อมเล่นอย่างนี้นะฮะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นถือว่าไม่แพงนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่อยากจะได้เฮลิคอปเตอร์ HUEY สี่ศูนย์สามสอง ติดต่อกับเราเข้ามาตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ต้องจากกันไปก่อนกับ HUEY สวัสดีครับ